เดี๋ยวไปที่จังหวัดอุบลราชธานีกันต่อค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมต่อยอดความสำเร็จศรัทธาพุทธบริษัทเข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากประเทศอินเดีย มีการจุดเทียนเล่มแรกต่อเทียนให้สว่างทั่วแผ่นดินสยามค่ะ ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ7รอบ พระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี พระพรหมวชิโรดมเจ้าคณะภาค10พร้อมด้วยนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการร่วมกันจุดเทียนส่องถ้ำเล่มแรกนำแสงสว่างความร่มเย็น พร้อมต่อเทียนให้สว่างทั่วแผ่นดินสยาม โดยมีดร.สุภชัยวีระภุชงค์เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ พระเถรานุเถระ คณะสงฆ์ ทหาร ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักวิชาการ นักธุรกิจ ประชาชน และนักเรียนนักศึกษา ร่วมกันมากกว่า 3,500 คนในการเข้าร่วมในพิธี ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในงานเสวนาธรรม ธรรมวิชัยสู่ศตวรรษแห่งธรรม จุดเทียนธรรมอุบลราชธานีเมืองกัมมัฏฐานโลก และได้ร่วมกันรับฟังการแสดงปาฐกถาพิเศษออนไลน์ โดยมีนายมารีเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในหัวข้อเรื่องก็คือพุทธมิตรเครือข่ายศตวรรษแห่งธรรม การเสวนาธรรมในหัวข้อธรรมวิชัยสู่ศตวรรษแห่งธรรม และก็ยังมีการจุดเทียนธรรมอุบลราชธานีเมืองกัมมัฏฐานโลก โดยสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ค่ะ ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี ภาคีเครือข่าย องค์กรภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นการต่อยอดจากการในห่วงของต้นปีพุทธศักราช 2567 โดยสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ร่วมกับรัฐบาลไทยโดยกระทรวงวัฒนธรรม รัฐบาลสาธารณรัฐอินเดีย โดยสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย พร้อมทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้จัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ พระสารีบุตร และพระมหาโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดีย มาประดิษฐานชั่วคราวที่ประเทศไทย ภายใต้โครงการธรรมยาตราพระบรมสารีริกธาตุมหานทีคงคาลุ่มน้ำโขงขึ้น และมีศรัทธาพุทธบริษัทเข้าร่วมสักการะทั่วประเทศจำนวนถึง 4,127,590 คน จึงได้มีการต่อยอดจัดงานเสวนาดังกล่าวขึ้น เพื่อรณรงค์การนำหลักพุทธธรรมขยายผลและต่อยอดให้เกิดแก่ มวลมนุษยชาติ นับเป็นการขยายผลและต่อยอดอันเป็นประโยชน์ต่อศรัทธาพุทธบริษัทที่มีต่อพุทธศาสนาทั้งหลาย ให้เจริญสู่การปฏิบัติธรรมจนเกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหา ทั้งนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรกที่ได้รับเลือกในการจัดโครงการนี้ขึ้น เนื่องจากมีศรัทธาพุทธบริษัทจากทั่วทุกสารทิศ เดินทางเข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ได้มาประดิษฐานชั่วคราว ณ วัดมหาวนาราม จำนวนถึง 810,374 คน อันเป็นจำนวนที่แสดงให้เห็นถึงพลังศรัทธามหาชนที่มีต่อพระพุทธศาสนาอย่างท่วมท้นค่ะ